พี่เป็นแม่บ้านที่ rattinanclinic มา เก้า ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ rattinanclinic เป็นตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ทำงานกับคุณหมอหนึ่งคุณหมอแต้มแล้วสบายใจมากเลยค่ะ
หมอรู้สึกว่าทำงานที่เนี่ยอุ่นใจ เพราะว่าอย่างน้อยเจอเคสที่ยากเนี่ยยังมีอาจารย์หนึ่งคอยให้คำปรึกษาตลอด
การทำงานกับคุณหมอทำให้หนูมีความมั่นใจในการดูแลคนไข้มากขึ้นค่ะ
คุณหมอให้ความใส่ใจในการทำงานมากเลยค่ะ ทำให้หนูนำความใส่ใจนี้ไปใช้กับคนไข้ด้วยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าที่นี่คือ comfort zone ของผมครับ
เรามีคุณหมอเป็น role model มาตลอดในเรื่องของความจริงใจในการให้บริการคนไข้ค่ะ
อยู่ที่นี่มาสามปีแล้วค่ะ ที่นี่กิจกรรมสนุกสนุกแน่นเลย คุณหมอชอบให้พนักงานทำงานร่วมกัน
ผมเชื่อว่า culture ที่ดีสร้างบรรยากาศให้คนอยากตื่นมาทำงาน
พอพนักงานมีความสุข เขาก็จะส่งต่อพลังงานดีๆในตัวให้กับคนไข้เช่นกันค่ะ
ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานอกจากเสียงสะท้อนของพนักงาน เสียงของคนไข้ก็เป็นสิ่งที่บอกความเป็นมาของเราได้ดีแล้วครับ